สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งครับ อยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ โอ้ใหม่เอี่ยมเลยนะ เหมือนเพิ่งซื้อเลย โว้ วิ่งเข้าประกลชัยนะครับ โอ้ย จัดหนักจัดเต็ม เต็มกล่องจริงๆครับ ใส่ได้สวยมากเลยดู ว้า กลางอย่างสูงอ่ะ ใหม่มากครับ โอ้ ขุดสวยแท้ลูกพี่ทางนู้น ตรงดิ่งมาเลยนะครับ เมื่อกี้เสียพีทนะฮะ โอ้ ออกจากฐานแล้วบอกเมื่อกี้ ขับรถดำสีฟ้าไปครับเมื่อกี้ทักทายอยู่ โอ้ เสียงเครื่องนี่อย่างนิ่มครับรถใหม่ วิ่งเข้าประโคนชัยนะครับ วิ่งเข้าเหมือนเข้าเมืองนะ ก็ต้องใส่ดินให้ดีครับ ใส่ดินให้สวย คนขับนี่ฝีมือมากครับ ใส่ดินได้แบบ สวยครับ อัดเต็มกล่องเลยนะ เนี่ยดินอย่างงี้ฝนตกยังไงก็วิ่งได้นะครับ นน เนื้อใส่เยอะก็ออกวิ่งออกได้ครับ ทำทางดี เอาไปที่หลังวังนะครับ โอ้โห ไกลอยู่เหมือนกันนะ ไปทางวัดแจ้งประโคนชัยนะครับ งานเหมาหรือเปล่านะใส่เยอะขนาดนี้ครับถ้างานเที่ยวนี่ ก็น่าจะคิดราคาสูงอยู่นะ แบบอัดเต็มกล่องจริงๆครับเต็มจนไม่มีที่จะใส่แล้ว เดี๋ยวรอดูครับโอ้จัดหนักจัดเต็ม อืมใส่ดินได้สวยมากเต็มกล่องเลยนะ ตรงนี้นี่ไม่มีดินทรายนะครับ ขุดไปเลยเจอดินเหนียวเลยนี่ต้องรีดข้างบนนะ นี่ลูกพี่มาแล้ว ว้า จัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้นะครับเมมเต็ม <laughs>